สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ AT_Zone Gamer นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม blackdesert Remaster Online นะครับผม
Cure that by washing your face.
วันนี้พี่ก็ นะจะมาพาทุกคนนะครับผมไป ทำ quest เออร์เวียนะความมืดที่ครอบงำเคปันนะอ่านอ่านเคปันหรือเคปรันก็ไม่รู้อะนะ คือ quest เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยหาและรวบรวมสัญลักษณ์ของฮาดุมเก้าอันจากผู้คนในหมู่บ้านของเคปันนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะเรียกเมืองนี้ว่าเป็นหมู่บ้านเคปันก็แล้วกันนะครับผม เงื่อนไขของเขาเนี่ยเขาบอกว่าสามารถดำเนิน quest นี้ได้ในอาณาเขตเออร์เวียเท่านั้นนะครับ quest นี้ไม่ได้ระบุเอ็น
I'm telling you, it's not terrifying disease.
พีซี เป้าหมาย อย่างชัดเจนนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันจะไม่มีตำแหน่งบอกนะครับเดี๋ยวพี่จะ นำทางใหม่นะดูนะ ปึ๊บเส้นทางแนะนำปรากฏขึ้นเรากดดูมันไม่มีนะครับไม่มีนะ เดี๋ยวพี่จะมาพาทุกคนไปหาทั้งเก้าตำแหน่งนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นอตอนที่เราทำ quest นะ เออเหมือนจะเป็น มาจาก quest พี่ไม่พี่ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมาจาก quest อะไรนะเพราะว่าของพี่เนี่ยมันมันมันมีขึ้นอยู่แล้ว เป็นมาจาก quest แนะนำหรือ quest หลักหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่มันขึ้นว่าเออเออเวียเนี่ยข้างหน้านะ ลืม มันนานแล้วนะครับแล้วก็มาไล่หาดู มันจะให้เราเนี่ยวิ่งไปที่หมู่หมู่บ้านหมู่บ้านกรีซก่อนนะครับแล้วก็จะส่งต่อมาที่หมู่บ้านเคปันนะแล้วก็จะมาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับ และ เอ็น พี ซี คนนี้ก็จะให้เราเนี่ยหา สัญลักษณ์ของฮาดุมทั้งเก้าตำแหน่งนะครับผมตำแหน่งแรกนะเราเดินออกมานะครับก็จะเป็นคนนี้เลยนะ เอ็น พี ซี นักขายวัตถุดิบนะครับอันนี้คือตำแหน่งแรกนะทุกคน
I'm a miscellaneous merchant.
อย่าลืมนะครับเรากด
Is there anything you need?
ไปที่อาณาเขตเออร์เวียก่อนนะทุกคนไปลืมลืมลืม เดี๋ยวรอสักครู่ อ่าโอเค นี่ครับผม ตำแหน่งแรกนะ
Are your hands itchy
กดสนทนาเลยครับผม
or your arms and legs still numb?
เออลืมบอกไปว่า ในการคุย เอ็น พี ซี ทั้งเก้าตำแหน่งเนี่ยจะใช้ค่ากำลัง ตำแหน่งละสามสิบกำลังนะครับผมรวมเก้าจุดก็เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบนะค่ากำลัง ซึ่งพี่ก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะมีอย่างเยอะเลยนี่ห้าร้อยสิบสอง พอนะครับสำหรับคนที่ ค่ากำลังไม่พอนะก็สามารถที่จะ ใช้อันนี้ก็ได้นะทุกคนแล้วก็มันจะมีขายอยู่ในตลาดก็มีนะเป็นขวดสีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูก็แล้วกัน ขวดสีเหลืองๆไม่รู้ว่าพี่มีไว้หรือเปล่า พี่ไม่ไม่น่ามี น่าจะใช้หมดแล้ว มันจะเป็นขวดสีเหลืองนะครับที่เป็นค่ากำลังนะทุกคน ไอเทมกดใช้ น้ำยาฟื้นฟู โอ้ไม่มีขายด้วยทุกคนหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ถ้าเป็นถ้าเป็นขวดใหญ่เนี่ยมันจะฟื้นฟูค่ากำลังห้าสิบนะครับ ห้าสิบนะ อันนี้เราสามารถที่จะ เอาตัวเด็กนะครับเอาตัวที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้งานค่ากำลังอะ เอาไปแลกที่อารุสตินได้นะครับผมอันนี้พี่จำไม่ได้แล้วว่ามันใช้ร้อยแต้มหรือเปล่าเพื่อที่จะแลกมานะก็ไปลองดูกันได้นะครับผม อ่ะตำแหน่งแรก เราพูดเยอะแล้วตำแหน่งแรกนะครับกด อาร์ มาเลยนี่เออเวียสัญลักษณ์ของฮาดุมนะครับ
Powder in
สามสิบรับมาเลยครับ ผม
You need to get familiar with
แล้วเราก็จะได้หลักฐานแห่งฝันร้ายมานะอยู่นี่เลย
No other real.
อ่ะโอเคคนที่สองนะครับนี่อยู่ใกล้ๆเลย เป็นนักขายเครื่องเรือนนะครับผม
If you want to celebrate a victory,
สามสิบนะ ครับแลกมาเลยฮะ
you need to have a house and furniture.
ชิ้นที่สองเราได้มาแล้ว นี่เราก็ปล่อยอ่าเราปล่อยช่องว่างไว้นะให้มันอ่าเป็นเก้าช่องเลยเดี๋ยวมันจะเรียงยาวไปเลย คนที่สามนะครับก็จะเป็นผู้จัดการการคลังนะผู้จัดการคลังเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับ สามจุดนะทุกคนตรงเนี้ย กดไป เลยครับผม
Is there anything you need? It will be safe to keep your money in storage.
อ่าตำแหน่งที่ สามเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งที่สี่นะครับเราก็วิ่งมาทางนี้นะ วิ่งมาทางนี้มาตรงทางหน้าประตู ประตูหมู่บ้านอีกอีกที่หนึ่งนี่ฝั่งนี้ มันจะอ่ามันจะอยู่ทางฝั่งคอกม้านะครับผม ตำแหน่งที่สี่นะครับก็เป็นนักขายของชำคนนี้นะครับ นะทุกคนนี่เลย
I carry potions, but I don't have anything that will cure the petrifying disease.
กดคุยเลยครับสัญลักษณ์ของฮาดุม
The symptom of petrifying disease
อ่า ได้มา แล้ว
is a body gradually turning into stone.
นี่เราก็ จัดการประกอบเลย ตำแหน่งที่ห้านะครับก็จะเป็นผู้ควบคุมงาน นี่
Do you have any specific type of worker in mind?
กดสนทนาเลย ครับสัญลักษณ์ของฮาดุม
Workers that I manage to hoodwink,
เอ็น พี ซีเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับเราเอามาเรียงเลยอ่า
they do their job fine.
ที่ห้าแล้วนะอ่าหกนะครับหกก็จะเป็นคนนี้ครับผม ก็จะเป็นนักขายอาวุธนะทุกคน วิ่งเข้ามา
An outsider? What are you doing in the cursed land?
เอามาเรียงเลยครับอันนี้อยู่ตรงกลางนะอ่าหกแล้วนะทุกคน ต่อไปตำแหน่งที่เจ็ดนะครับก็เราวิ่งขึ้นบันไดมาเลยนะเราเดินออกมาจากเอ่อ เอ็น พี ซี นัก เอ่อนัก ขายอาวุธก่อนนี่ขึ้นมาตำแหน่งที่เจ็ดก็จะเป็นนี่เลยพ่อค้า พ่อค้าผลึกดำนะพ่อค้าขายอัญมณีนะครับ
Are you possibly here to see some gemstones?
กดมันเลย โอเค อันนี้อยู่ข้างล่างเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ทาง อันนี้น่าจะอยู่กลางอ่าโอเคตำแหน่งนี้อยู่กลางนะ ต่อไปครับผม เฮ้ย พี่พลาดคนหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ อ่าตำแหน่ง ตำแหน่งที่อ่าเท่าไหร่ละแปดอ่ะแปดเป็นคนนี้นะครับจะอยู่ในเอ่ออยู่ในบ้านนะ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน นี่นะอยู่ในบ้านตรงเอ่อด้านหลังของนักขายของชำนะครับจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ยืนอยู่ตัวเดียวเลย
You're very welcome at Keplan Inn,
อ่ะโอเค
where blessings run deep. There's no concern about the petrifying disease here,
ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งนี้อ่ะตำแหน่งสุดท้ายครับผมวิ่งออกจากบ้านขึ้นบันไดมา
with Lord Elion's protection.
วิ่งขึ้นบันไดไปเลยครับผม นู่นเลยนะจะเป็นผู้จัดการของโรงงานสกัดแร่นะครับ กดคุย
So you're not affected by the air here.
เลยครับผม
Would you like to work here?
อ่าเรียบร้อยทั้งเก้าตำแหน่งนะครับหลังจากนั้นเราก็ประกอบเลยครับผม นี่เป็น เออร์เวียเงา เงาแห่งฝันร้ายนะครับนี่เราได้แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปส่งนะครับ วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป อ่าเรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็สามารถที่จะ ดำเนิน quest ต่อไปได้นะครับผมก็ จบไปแล้วนะสำหรับ ภารกิจ ตามหา สัญลักษณ์ของฮาดุมทั้งเก้าตำแหน่งนะครับผมเราก็ประกอบมาจะได้เป็น เงาแห่งฝันร้ายนะครับก็ เราก็ดำเนิน quest ต่อไปได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิป แนวนี้นะที่พี่ทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วยนะกดเยอะๆเลยเพียงแค่ท่าน กดติดตาม กดไลค์นี่ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ